ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้น3รัฐ ดาวโจนส์ของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 26 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นรัสเซียวิ่งรูด 2 กับ 5 ฟัน 5 เจาะ 92 95 25 ชุด 3 ตัว 925 แนวทางหุ้นอังกฤษวิ่งรูด 8 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 64 68 48 ชุด 3 ตัว 648 แนวทางหุ้นเยอรมันวิ่งรูด 1 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 81 82 12 ชุด 3 ตัว 812 แนวทางหุ้นดาวโจนส์วิ่งรูด 1 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 51 54 14 ชุด 3 ตัว 514 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ